สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด โดนแล้วขุน ชานนท์ไม่รอด ตำรวจสั่งการแล้ว วันที่ 29 เมษายน 65 ที่ผ่านมาหนุ่มขุน ชานนท์ยอมรับว่าเป็นดาราชายขับรถโดนคู่กรณี ตามที่มีกระแสข่าวกำลังติดเทรนด์ทวิตเตอร์อยู่ในเวลานี้จริง พร้อมชดใช้ค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน 20,000 บาท จากค่าเสียหายจริงทั้งหมดเกือบ 30,000 บาท ส่วนค่าเสียหายที่เหลืออีก 10,000 บาท ตอนแรกคุณแม่ของผู้เสียหายบอกไม่เป็นไรจะวิ่งหาเงินที่ขาดมาเองด้านหนุ่มกรรชัยก็ขอช่วยเหลือส่วนที่เหลือทันทีล่าสุดหมอแลบแพนด้าก็ได้ออกมาโพสต์อัปเดตเพิ่มเติมว่าทางขุนนั้นได้โอนเงินจ่ายให้คู่กรณีแล้วเป็นจำนวนเงิน 30,000 บาทความคืบหน้าล่าสุดกรณีพันตำรวจโทนพพรศรีสุชาติรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลหัวหมากเปิดเผยเกี่ยวกับความคืบหน้าคดีว่าพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกขุน ชานนท์มารับทราบข้อกล่าวหาโดยขุน ชานนท์โดนตำรวจออกหมายเรียกตัวรับทราบข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บเข้าข่ายความผิดพรบจราจรทางบกและความผิดทางคดีอาญาโดยมีการพิจารณาเอกสารหลักฐานการตรวจร่างกายประกอบการแจ้งความดำเนินคดีซึ่งหากขุน ชานนท์ให้การรับสารภาพคดีสามารถจบได้ในชั้นของพนักงานสอบสวนแต่หากให้การปฏิเสธก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อส่งฟ้องต่ออัยการและศาลตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปทั้งนี้หมายเรียกมีกำหนดระยะเวลาให้มาพบเพื่อสอบปากคำและแจ้งดำเนินคดีภายใน 7 วันหลังก่อนหน้านี้มีการประสานทางโทรศัพท์แต่เจ้าตัวอ้างยังติดภารกิจอยู่ที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรียังไม่สามารถมาพบได้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ